พร้อมยัง สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตน้ำยารมดำเย็นสูตรใหม่นะครับ ซึ่งให้ประสิทธิภาพสูงมาก สามารถรมดำเย็นเหล็ก ให้สีออกมาใกล้เคียงกับรมดำร้อน แถมสียังเป็นสีเหลือบด้วยสวยงามจริงๆครับทำก็ง่าย อันนี้ก็จะเริ่มเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือน้ำยารมดำเย็นสูตรใหม่ตราอู๋ไกรฤกษ์ซึ่งประสิทธิภาพสูงมาก ฝอยเหล็ก ฝอยเหล็กนะครับ อันนี้เราจะแถมให้ในชุดนะครับ เพราะว่าหาซื้อไม่ได้นะครับ ต้องซื้อกับเรา แต่เราไม่มีแบ่งขายนะครับ เราขายแถมไปให้ในชุด ผงซักฟอกเราก็จะมีใส่ไปให้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เป็นปัญหานะครับ แล้วก็ในชุดก็จะมีแปรงลวดทองเหลืองด้วยนะครับ แต่สภาพก็จะดีกว่านี้ อันนี้เป็นอันที่ใช้แล้ว ถาดอันนี้เราไม่มีให้นะครับ อันนี้ต้องหาถาดเอาเอง อันนี้ก็จะเห็นว่าถาดนี่เป็นถาดเยี่ยวกระต่ายหันไปถ่ายกระต่ายเจ้าของถาดหน่อยครับ เป็นถาดเยี่ยวกระต่ายนะครับ จะเห็นว่ามี คราบเยี่ยวตะกรันเยี่ยวนะ แต่ก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าเป็นน้ำยารมดำเย็นที่ประสิทธิภาพสูง ก็กระดาษทราย อันนี้เราไม่มีแถมให้นะครับ เพราะคิดว่าคงจะหากระดาษทรายเองได้ ที่ต้องแถมแปรงทองเหลืองทั้งที่จริงๆมันหาได้ก็เพราะว่าบางคนก็ไปเอาแปรงทองเหลืองที่ผิดแบบมาใช้มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ สบู่เราไม่มีแถมให้นะครับ เอาสบู่ถูตัวธรรมดาได้นะครับ เริ่มเลยแล้วกันครับ ขั้นแรกก็จะเป็นชิ้นงานอันนี้จริงๆเราล้างขัดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะล้างให้ดูอีกทีนึงว่าวิธีการล้างที่ถูกต้องสำหรับกระบวนการรมดำเย็นสีเงาเหลือบนี้ทำไงก็เอาน้ำใส่นะครับ เอาผงซักฟอกใส่ หลังจากที่ขัดแล้วนะครับ ขัดแล้วก็เราก็ขัดด้วยแปรงทองเหลือง ขัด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 ให้สวยงามนะครับ ก็ขัดตามแนวกระดาษทรายที่เราขัดไว้ฮะ ขัดให้ทั่ว ให้สวยงาม ถ้าด้านยาวอย่างนี้เราก็ขัดตามยาวนะ มันจะสวยงาม ด้านขวางอย่างนี้เราก็ขัดตามขวางมันก็จะเห็นเป็นเงาเล่นเงาเล่นแสงสวย เวลาเสร็จแล้วนะ อันนี้สาธิตการขัดแค่พอ ขำๆนะ ลงยาวมันโหลดนาน มันอัพนานอ่ะ คอมพิวเตอร์มันไม่ค่อยดี พอสะอาดดีแล้ว สมมุติว่าสะอาดดีแล้วก็สะอาดดีแล้วล่ะเพราะขัดมาแล้วล้างมาแล้วรอบหนึ่ง ก็ล้างให้หมดคราบผงซักฟอก จากนั้นใส่น้ำลงไปแค่ประมาณพอท่วมชิ้นงานนะไออ่างนี่ไม่ต้องใหญ่มาก พอน้ำพอท่วมชิ้นงานเสร็จ เอาน้ำยารมดำเย็น สูตรพิเศษตราอู๋ ไกรฤกษ์เทใส่ลงไป ไม่ต้องเยอะเปลือง เอาชิ้นงาน ลงไปแช่ อันนี้สำคัญมากเลยระหว่างที่แช่ชิ้นงานเนี่ยจะต้องหมั่นเอาฝอยขัดหม้อไม่ใช่ฝอยขัดหม้อฝอยเหล็ก ลูบอยู่ตลอด ชิ้นงานเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีเทาๆอมม่วงจากนั้นก็จะเป็นอมฟ้าแล้วก็เป็นอมเขียว เราต้องถูอยู่ตลอดนะถูให้ทั่ว ถูไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าฝอยขัดหม้อมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมฝอยขัดหม้อดำปื้ดเลย อันนี้จะสวยหรือไม่สวยจะเสมอหรือไม่เสมอนี่อยู่ที่ขั้นตอนนี้เลยนะเพราะต้องถูให้ทั่วนะถูให้เรียบนะ หยุดไม่ได้เลยนะ ก็ไม่ต้องถูแรงถูเบาๆ อาจจะเอาขึ้นมาก่อนถ้าเห็นว่าน้ำยามันจางไปก็เติมน้ำยาเพิ่มไปอีกหน่อยนึงได้
มันไม่ค่อยเห็นชิ้นงานอ่ะ มันโดนเงาบังหมด
ก็ถ่ายมาจากฝั่งนี้สิครับ
ก็บัง นี่
เห็นไหมว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะเพราะในกล้องมันจะ กล้องมันก็คือกล้องมันโง่ นี่เห็นไหมเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือบๆ ถูให้ทั่วเลยนะ แล้วก็ให้มันถูให้เสมอเสมอกัน เพื่อสีมันจะได้เรียบเสมอกัน หลังจากที่มันดำดีแล้วได้สีเหลือบสวยงามตามที่เราต้องการแล้วก็ล้างด้วยสบู่ พอล้างด้วยสบู่เสร็จก็ซับให้แห้งหรือเป่าให้แห้งหรือทำไงก็ได้ให้มันแห้งแต่อย่าถูจริงๆก็ถูได้มันค่อนข้างจะทนเลยล่ะเพราะว่าเราถูด้วยไอ้นี่ตลอดมันก็ยังไม่ลอกเลยก็แล้วก็ชโลมน้ำมันทิ้งไว้คืนหนึ่งก็เรียบร้อย ก็จะได้รมดำเย็นที่ ผิวเสมอกันเรียบสวยเป็นสีเหลือบๆสวยงามมาก
เสร็จละ